สบายดีทุกคน สบายดีเด้อ น้องเกสาวผู้ไทยเองเด้อทุกคน มื้อนี้ก็เป็นยามแลงเนาะ วันที่ 20 ทุกคน วันที่ 20 สิงหาคม 2568 มื้อนี้ก็เป็นวันเกิดหลานน้องเกเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าเอ้ยน้ำพาเมือบ้าน เมืออาสาพร แต่บ่ฮู้ว่าสิได้พาแฝดมาบ่เนาะ นี่ก็เลยว่า เกกับจียอนมาเลาะอยู่ที่คำลี หรือว่าคันฝั่งไทยก็สิประมาณคล้ายๆ เซเว่นนะทุกคนเนาะ มันตั้งชื่อว่าคำลีสะดวกซื้อติดกับบ้านนี่แหละ พาจียอนมาเลาะซื้อขนม แต่จียอนละได้เพิ่นแน่ นี่ หลานเกเอง จียอนได้เพิ่นแน่แหละ เพิ่นก็สิเปิดเพลง เดี๋ยวมาเบิ่งราคาอยู่ในเครื่องอยู่ในคำลีนี่เนาะ ลิปสติกก็เอา เอาบ่เอาก็อย่า มันหาบ่เยอะคักบ่เลยได้หรอ
ลืม หลง
ฮะ
ลืมว่าลูกมีแล้ว
เดี๋ยวมาเบิ่งตะกร้าของจียอน เพิ่มมื้อนี้ก็มีแต่ของจียอนเนาะ นี่ตะกร้า เดี๋ยวเรามาคิดเงินติ๊กๆ กันนำว่ามื้อนี้น่ะ จียอนมาช็อปคนเดียวเนาะ สิเบิดเท่าเลยทุกคน อันนี้ยังบ่เบิดมื้อ ถ้าช่วงแลงๆ เนาะ ไปที่ตลาดมากก็สิแบบจ่ายหลาย จ่ายหลายอย่างทุกคน ขนมข้าวต้มหลาย นี่ ของขาย ของขายอยู่ที่เซเว่น หรือว่าคำลีเพิ่นกะมีหลายล็อกเติบเนาะพี่น้อง หนึ่งล็อก แต่ว่าคนหลายๆ สองล็อก จียอน สามล็อกนี้ สี่ล็อก เดี๋ยวจะมาสิเฮอจียอนเป็นมือกล้อง จักล็อกละ ห้าล็อกนี้ โอ้โห ประมาณเจ็ดล็อกเนาะ คนที่ซื้อที่พุ้น สินค้าไทยทั้งหมดเลยพี่น้อง มันสิมีปะปนเนาะ สินค้าลาว ไทย ไทยนี่ที่หนึ่งเลย หลายกว่าหมู่ แล้วก็เป็นของจีนอยู่ มีอยู่หน่อยหนึ่ง เป็นแบบอันแจ่วเสซอสเสโซนค่ะ สิมีอยู่ แต่บ่หลาย เดี๋ยวเกสิพาทัวร์เบิ่งว่ากว้างบ่หรือส่ำเลยเนาะทุกคน เกนะเยอะ คันเป็นไปได้นะ คันอยู่แถวในเมือง คืออยู่โรงเรียนนี่นะ คันมีแบบบิ๊กซอบิ๊กซีนะ คือสิดี เฮาสิได้แบบมานั่งเย็นๆ นั่งพักนั่งเซาหั้นนะ อันนี้ก็คือมันติดกับบ้านเลยเนาะ บ้านอีพ่อเฒ่า ก็เลยว่าบางเทื่อก็ได้มาย่างเลาะลิ้นนะนะ พอได้ย่างตากแอร์นะพี่น้อง บ่ได้ซื้อเครื่องเพื่อหลายก็ บางทีเฮาบ่ซื้อเครื่องก็มาย่างเลาะก็มีได้ นี่โซนนี้ก็โซนทางเที่ยวเที่ยวเด้พี่น้องเอ้ย อ่ะ พอแล้วบ่
พอแล้ว
ว้าว อะไรบ้างนี่ เดี๋ยวมาคิดเงินเลยเนาะว่ามันเท่าไหร่ อ่ะ ถ่ายเฮอนะเกนะ
65
เพลงกับเพิ่นเปิดดังเนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าสิ
เวลา
มันสิเป็น
ตู้เด้ ตู้อยู่ไส นี่เด้ ข้างๆ อยู่ตู้นะ
ถ่ายแล้ว
เกลือ
มาโลดย่างตามน้องเก๋มา
มาแล้ว
นี่ไข่ ไข่อยู่นี่เพิ่นสิขายแพงกว่าอยู่เนาะจังหน่อย อันนี้เบียร์ลาวทุกคน
เวลาไหน
เบียร์ลาวแก้วจิ๋วๆเนาะเป็นแก้วแบบว่าพอดีเป็นตาแพงนะจีฮอน กูเราเคยกินแน่เพิ่นกะสิขายประเภทแอลกอฮอล์นี่ไฮนิเก้นน่าจะเป็นของเวียดนาม แล้วก็น้ำดื่มไม่ใช่ยัน
เดี๋ยวดึง
อันนี้แบบโตที่แบบฮิตสุดเลยเนาะแบบโตดังในลาวโหเสือนี่ทุกคน น้ำดื่มมาโซนนี้ก่อนโซนของลิน
<laughs>
แฟนนะมาละมักย่างตลอดละเกียนเนาะ อยู่นี่นะแม่นบ่
โดย
อ่ะย่างมา
ไปแล้ว <laughs> เวลาเป็นคนขายซาแน่ ชายชักชื่อ
อันนี้อันนึง80,000เด้พี่น้อง100 กว่าบาท
อันไหนหน่อยน่าฮักเลย
อันนี้โซนแบบ
เวลา
โซนไซนะเพิ่นโค
<laughs> อันโนดแน่อันโนดแน่มากิ้งนะ
โนดบ่
เออเก่าฮะแหละเก่าหลังฮะแหละ
อันเก่าหลัง29,000 กีบ
เฮ้ยบ่แม่น
ประมาณ 50 บาท อ๋อ 15บ่
15 เสื้อเก่านะบ้ง
อ๋อไป
เสียงคือแฝดนี่
อันนี้ก็มาเบิ่งโซนเครื่องปรุงเครื่องใช้ของโค อายิโนโมโตะ น้ำตาลขมิ้นผล ฟ้าไทย
กระเทียม
ฟ้าไทยวู้ภาษาไทยทั้งเบิดเลยเนาะจีฮอน
เบกกิ้งโซดาตัวเขาไปทดลองนะ
แค่อย่างอันนั้นเบกกิ้งโซดา
เขาไปทดลองอย่างไร
สาคู ไปกำลังประเดิมเนาะพี่น้อง
มาม่าเผ็ดเกาเหลา
มาม่าเผ็ดเกาเหลาอันนี้ของเกาหลีตัวนี้ นี่อันนี้ของเกาหลีประมาณนี้ จับกระจก
ของเวียดเลย ของจีนเวียด
ประมาณนี้ มานำมาโซนนี้ นี่ แต่ไม่ได้เอาเนาะ มาเบิ่งโซนนมก่อน อันนี้
นมแฟบ
นี่เขาแฝดเนาะ
นมแฟบ
แต่มันเป็นไฮคิว
แพง
มันบ่มีเนาะสีทองนี่ไฮคิวสีทองอันนี้บ่ลอย เนาะ แฟนกินอะโฟร์โมดบ่
โฟร์โมดมันแม่นไฮคิว
อ๋อย่าแล้วมันบ่มี
มันแพง
อันนี้คือแบบ มันเวลาถ่ายนำ อันนี้น้ำยาปะพนอกพนุ่ม ไฮยีน มาเบิ่งเครื่องของไทยเนาะพี่น้องเอ้ย
โอโม่
โอโม่ อาจิยอนรีวิว
โอโม่ โอโม่ อันนี้อ่านไม่ออก
บริส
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 โน อัน
เอาเพียงอันหยังอันนั้นบ่จัก แอคเทค
จิ๋ว จิ๋วก็มี
มา
เฮ้ย
ไฮยีนบ่ เอา มันคือมีแนวนี้
อย่า อันนั้น
เช็ดกระจกบ่ รีดผ้า อ๋อ มีรุ่นอันนี้นำเนาะ
เฮ้ย อันนี้เช็ดกระจก
มีเบิดเลย เช็ดกระจกก็ประมาณ 50 กว่าบาทเนาะ 55 บาทพี่น้อง
อันนี้ไฮเตอร์
เตอร์กล่องไง 100
โอโม่
ตาปะ อีซี่
สามแจ๋ว
ว้าว ขนมเยอะเด้
อันนี้เมลี่
ค่อยซื้อไปไว้เนาะ แต่งบน้อย พอแล้วซื้อแค่นี้ ฮะ เท่าไหร่
5,000
5,000 กีบ อ๋อ ก็ปริมาณมันน้อยเด้ ไป
น่าจะพันอยู่นะ
จักบ่จื่อ ไป เลาะเบิ่งจียอนน้อย นี่อย่างนี้ อันนี้โซนเครื่องสำอาง จียอนอยู่ได้เพิ่น
ก็สิวคือไหมล่ะ
สิวนะ สิวเวลาขึ้นนะ
อันนี้กับแม่ลายแพ้คือกัน
ไป เดี๋ยวไปคิดเงินกัน ว่าจียอนมาเท่าไหร่เนาะ แม่ลาพอ <laughs> พอจ่ายบ่
โห ใหญ่ขึ้น
แต่มันบ่แม่นลิปโซกัส สาวลาว ปะ สาวลาวซื้อของที่ฝั่งลาวนี่เบิดแบบค่าใช้จ่ายหลายบ่ อันนี้ของจียอนของหลานซื้อเยอะเลย มีแต่แนวสาร พี่เด้อ มีมาคิดเงินกัน ติ๊กติ๊ก ติ๊กติ๊ก หมดเท่าไหร่เนาะ เอาไอครีมอีกบ่ เบิ่งกันเด้อ เบิดเท่าไหร่เนาะพี่น้อง หมดเท่าไหร่ อันนี้ 10,000 สองนิ้วสู้ๆ จียอนเอาไปเลยอีละ เอาไอครีมอีกบ่ อ่ะ เอาหน้ามาเสื้อมือดู เหมือนหมาน้อยเลย กิ้ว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 
หน้าลูกเป็นไปแต่เมื่อวานนี้บ่
น่ารักอยู่ มันบ่เดือดอก มันเท่าไหร่ละ อ๋อ ก่ายงบเลยลูก
เอาเงินเวลา
จียอนเอาคนเดียว น่ากลัวจัง นี่แหละ แม่ลาจึงไม่มีตังค์ <laughs> ลูกสาวคนโต เบิดเท่าไหร่ยังบ่เบิดพี่น้อง ในร้านน่ะเอาแต่สาหร่ายสองอันในร้าน
90
93 93,000 ของส่ำนี้เบิดเกือบแสนแล้วพี่น้อง รวยขนาดใช้เงินเบิดเกือบแสนเลย มาเจียนเนาะ โหดแท้ เดี๋ยวจ่ายเงินกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ 93,000 ก็ประมาณเกือบ 140 บาทเนาะ แล้วพี่น้อง หมดละ หมดเงินแล้วบัดนี้เนาะย้อน เมือได้บัดนี้ นี่เฮาก็เอามาแต่เซเว่นแล้วเนาะทุกคน ยังเมือเฮือนนี่ นี่เฮือนหลังสีเหลืองนี่เลย ก็คือหนึ่ง เที่ยวมาดูดู หลาน เด็กน้อยหลาย ไป ไปทุกคน คลิปนี้ก็สิจบเพียงแต่ส่ำนี้เด้อ ใช้ชีวิตประจำวันอยู่ลาว ค่าใช้จ่ายเยอะบ่เนาะ แต่ละมื้อแต่ละเดย์อยู่แบบนี้เฮาอยู่ อันนี้ก็คันแบบเฮาอยู่เมืองอยู่ก็ต้องมีแต่แนวจ่ายเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิขอจบคลิปเพียงแต่ส่ำนี้เด้อพี่น้อง เพิ่มมาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ แล้วก็อย่าลืมฝากไปติดตามช่อง
จียอนน้อย Channel
จียอนน้อย Channel นะ จียอนน้อยเป็นภาษาไทย Channel เป็นภาษาอังกฤษนะทุกคนเนาะ บ๊ายบายเด้อ